นี่คือสี่เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากคุณและผมจากโลกใบนี้ไปแล้ว ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปีคริสตศักราช สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง หรือในอีก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ปีข้างหน้า มีโอกาส หนึ่งใน หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ที่ดาวเคราะห์น้อยเบนนูจะพุ่งเข้าชนโลกใบนี้ และหากมันชนเข้าจริงๆ จะก่อให้เกิดแรงระเบิดที่เทียบเท่ากับระเบิดซาบอมบาจำนวน ยี่สิบสอง ลูกเลยทีเดียว ซึ่งมันจะเป็นการระเบิดที่รุนแรงที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยเผชิญมา ในอีก หนึ่งหมื่นสามพัน ปีข้างหน้า ทะเลทรายซาฮาราอันแห้งแล้งจะกลับมาเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยต้นไม้อีกครั้ง เนื่องจากการเคลื่อนตัวของแกนเอียงของโลก ในอีก สองหมื่น ปีข้างหน้า อาจเกิดการระเบิดของภูเขาไฟครั้งใหญ่ที่สร้างคลื่นกระแทกดังไปทั่วโลก ในอีก สองหมื่นห้าพัน ปีข้างหน้า ข้อความอาริซิโบที่มนุษย์ส่งไปยังกระจุกดาว เอ็ม สิบสาม อาจถูกค้นพบโดยมนุษย์ต่างดาว ซึ่งหากพวกเขาแปลข้อความออก มนุษย์ต่างดาวจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปภาพของระบบสุริยะของเรา และโครงสร้าง ดี เอ็น เอ ของมนุษย์อีกด้วย จะเกิดอะไรขึ้นหากโลกมีขนาดเท่ากับดาวพฤหัส ดาวพฤหัสมีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่กว่าโลกถึง สิบเอ็ด เท่า เมื่อโลกมีขนาดเท่ากับดาวพฤหัส ร่างกายของคุณจะหนักขึ้นถึง สิบเอ็ด เท่า จากแรงโน้มถ่วงที่มากขึ้น และนั่นจะทำให้การหายใจลำบากมาก หรือแม้กระทั่งการขยับตัวก็แทบเป็นไปไม่ได้เลย มนุษย์ สัตว์ หรือแม้แต่ต้นไม้จะวิวัฒนาการให้มีขนาดที่สั้นและเล็กลง เพื่อปรับตัวให้เข้ากับแรงโน้มถ่วงที่มากขนาดนี้ ซึ่งแรงโน้มถ่วงมีผลต่อความสูงของมนุษย์มาก มีรายงานว่านักบินอวกาศที่ทำภารกิจอยู่นอกโลก จะมีความสูงเพิ่มขึ้นถึง สามเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในสภาวะไร้แรงโน้มถ่วง จุดเดือดและจุดเยือกแข็งบนโลกจะเปลี่ยนไป ก้อนน้ำแข็งขนาดใหญ่เช่นภูเขาน้ำแข็งจะละลายในอัตราที่เร็วมากขึ้น แรงโน้มถ่วงของโลกที่เพิ่มขึ้นมหาศาลนี้จะฉีกดวงจันทร์ของเรากลายเป็นเศษหิน และจะดึงดูดดาวเคราะห์น้อยต่างๆให้พุ่งเข้ามาหาโลกมากขึ้นอีกด้วย ซึ่งจะเกิดความวุ่นวายขึ้นบนโลกแน่นอน แต่คุณไม่ต้องกังวลไป เพราะโลกของเราจะยังมีขนาดเท่าเดิมไปอีกนานแสนนาน จะเกิดอะไรขึ้นหากยุงหายไปจากโลกใบนี้ โดยปกติแล้วทั้งยุงตัวผู้และตัวเมียจะกินน้ำหวานจากดอกไม้เป็นอาหาร แต่มียุงเพียง หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่กัดเรา นั่นคือยุงตัวเมียที่ต้องการโปรตีนจากเลือดไปเลี้ยงไข่ของมัน และหากนักวิทยาศาสตร์ตัดต่อพันธุกรรมทำให้ยุงที่แพร่พันธุ์ออกไปกลายเป็นหมัน จนยุงทั้งหมดหายไปจากโลกใบนี้ ผู้คนหลายล้านคนจะไม่ป่วยหรือเสียชีวิตจากไข้เลือดออกอีกต่อไป คุณสามารถแคมปิ้งในป่าโดยไม่ต้องกังวลว่าจะถูกยุงหามไปดูดเลือดหรือไม่ และสัตว์ต่างๆก็จะปลอดภัยเช่นกัน ยุงมีส่วนร่วมกับระบบนิเวศในป่าอย่างมาก นก ค้างคาว และกบบางชนิดกินยุงเป็นอาหาร และลูกน้ำของมันยังเป็นอาหารของปลาขนาดเล็กอีกด้วย แต่นี่อาจไม่ใช่ผลกระทบที่มากนัก เพราะยุงไม่ใช่อาหารเพียงอย่างเดียวของสิ่งมีชีวิตในป่า และบางทีการไม่มียุงก็มีผลในแง่ลบเช่นกัน เพราะยุงอาจปกป้องผืนป่าทั่วโลกจากผู้บุกรุกที่ตัดไม้ทำลายป่าได้อีกด้วย จะเกิดอะไรขึ้นหากดวงอาทิตย์เล็กกว่าโลก ดวงอาทิตย์คือแหล่งพลังงานหลักของระบบสุริยะ รวมถึงทุกสิ่งบนโลกใบนี้ หากดวงอาทิตย์เกิดมีขนาดเล็กกว่าโลก อุณหภูมิบนโลกจะลดลงอย่างมาก โลกจะกลายเป็นดาวเคราะห์อันมืดมิด พืชจะไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้ ระบบนิเวศจะถูกทำลาย บรรยากาศจะเบาบางลง และโลกจะกลายเป็นดาวเคราะห์แห่งน้ำแข็งไปในที่สุด สิ่งมีชีวิตบนโลกจะไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ และสูญพันธุ์ไป เมื่อดวงอาทิตย์มีขนาดเล็กลงมาก มันจะไม่สามารถสร้างปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันได้ และตายลง เมื่อไม่มีดวงอาทิตย์แล้ว โลกและดาวเคราะห์ทั้งหมดจะไร้ซึ่งแรงโน้มถ่วงจากดวงอาทิตย์ และกลายเป็นดาวเคราะห์พเนจร ล่องลอยไปในอวกาศอันเวิ้งว้าง แต่คุณไม่ต้องกังวลไป เพราะดวงอาทิตย์จะอยู่กับเราไปอีกนานแสนนาน นี่คือระบบสุริยะที่แออัดที่สุดเท่าที่มีการค้นพบ มันมีชื่อว่า ทรัพพิดวัน ระบบสุริยะแห่งนี้มีดวงอาทิตย์เป็นดาวแคระแดงชื่อ ทรัพพิดวัน และมีดาวเคราะห์ขนาดใกล้เคียงกับโลกถึงเจ็ดดวง โคจรเบียดกันอยู่รอบดวงอาทิตย์ดวงนี้ที่เทียบเท่ากับดาวพุธโคจรรอบดวงอาทิตย์เท่านั้น นอกจากนี้มีดาวเคราะห์สามในเจ็ดดวงที่โคจรอยู่ใน Habitable Zone หรือโคจรอยู่ในเขตที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิต ระบบสุริยะแห่งนี้อยู่ห่างจากโลกไป สี่สิบ ปีแสง และนักดาราศาสตร์ยังพบอีกว่าสาเหตุที่ดาวเคราะห์ทั้งเจ็ดดวงโคจรรอบดวงอาทิตย์ของมันได้ใกล้ขนาดนี้ เพราะมันคือดาวแคระแดงที่มีรัศมีเพียง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของดวงอาทิตย์ของเรา หรือมีขนาดใกล้เคียงกับดาวพฤหัสเท่านั้น และยังมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าดวงอาทิตย์ของเราถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ซึ่งนาซาได้ทำโปสเตอร์ตัวอย่างที่อธิบายให้เห็นว่า เมื่อเราอยู่บนดาวเคราะห์เหล่านี้ คุณจะเห็นดวงดาวอื่นๆ แบบเดียวกับที่เรามองเห็นดวงจันทร์นั่นเอง จะเกิดอะไรขึ้นหากคุณเกิดบนดาวอังคาร คุณลองจินตนาการดูว่า มนุษย์สามารถสร้างอาณานิคมบนดาวอังคารได้สำเร็จ และหากคุณเกิดและเติบโตบนดาวอังคารจะเป็นอย่างไร ดาวอังคารมีแรงโน้มถ่วงเพียงหนึ่งในสามของโลกเท่านั้น เมื่อคุณเกิดและเติบโตบนดาวอังคาร ร่างกายของคุณจะอ่อนแอกว่ามนุษย์โลก เพราะกระดูกของคุณจะมีมวลที่น้อยลง และเปราะบางกว่าจากแรงโน้มถ่วงที่น้อย อากาศที่เบาบางบนดาวอังคารทำให้คุณต้องอาศัยอยู่ในโดมหรือชั้นใต้ดิน นั่นจะทำให้คุณมีสายตาที่สั้นลง ซึ่งอ้างอิงจากการศึกษาเกี่ยวกับเด็กที่ใช้เวลาอยู่ในบ้านนานกว่าเด็กทั่วไป มีแนวโน้มที่พวกเขาจะสายตาสั้นลง ดาวอังคารไม่มีสนามแม่เหล็กที่คอยปกป้องรังสีจากดวงอาทิตย์แบบโลกของเรา ทำให้มนุษย์บนดาวอังคารได้รับรังสีที่รุนแรงกว่ามาก จนทำให้ผิวหนังของคุณผลิตแคโรทีนอยด์ที่ช่วยดูดซับรังสีและคอยปกป้องไม่ให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ ซึ่งนั่นจะทำให้ผิวของคุณกลายเป็นสีส้มนั่นเอง นี่คือชายที่ได้ชื่อว่าเป็นยอดมนุษย์แห่งโลกความจริง เขามีชื่อว่าจอห์นนี่คิม คิมเป็นลูกครึ่งเกาหลีสหรัฐ เขาสมัครเข้ากองทัพเรือสหรัฐ ผ่านการฝึกจนได้เข้าหน่วยซิลทีม สาม และทำภารกิจมากว่า หนึ่งร้อย ภารกิจ รวมถึงรบในอิรักอีก สอง ครั้ง คิมปฏิบัติหน้าที่หลายอย่าง รวมถึงเป็นพลสไนเปอร์ และได้รับเหรียญซิลเวอร์สตาร์จากกองทัพสหรัฐ ขณะที่ยังอยู่ในกองทัพเรือ คิมได้เรียนต่อในระดับปริญญาตามที่แม่เขาต้องการ และจบปริญญาตรี สาขาคณิตศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากมหาวิทยาลัยซานดิเอโก แต่ด้วยเหตุการณ์ที่เขาไม่สามารถช่วยเหลือ และสูญเสียเพื่อนสนิทไปสองคนในสนามรบ คิมจึงตัดสินใจเข้าเรียนหมอ และจบการศึกษาแพทยศาสตร์จากโรงเรียนแพทย์ฮาร์วาร์ด แต่นั่นยังไม่พอ คิมได้สานฝันในวัยเด็กด้วยการสมัครเป็นนักบินอวกาศของนาซาและผ่านการคัดเลือกได้เข้าร่วมกับนักบินอวกาศอีก สิบเจ็ด คน ในโครงการอาร์ทิมิส ซึ่งเป็นภารกิจเดินทางไปลงจอดบนดวงจันทร์นั่นเอง จะเกิดอะไรขึ้นหากไดโนเสาร์ยังไม่สูญพันธุ์ คุณลองจินตนาการดูว่าเมื่อ หกสิบหก ล้านปีก่อน โลกไม่ถูกดาวเคราะห์น้อยพุ่งชน และไดโนเสาร์ยังมีชีวิตอยู่ต่อไป โลกจะเป็นอย่างไร ศาสตราจารย์คริสตินเจนิส จากมหาวิทยาลัยบริสตอลแห่งสหราชอาณาจักรกล่าวว่า ถึงแม้ไดโนเสาร์ยังไม่สูญพันธุ์ไป แต่ยุคของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมก็ยังรุ่งเรืองอยู่ดี เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมของป่า ซึ่งหากไดโนเสาร์ยังไม่สูญพันธุ์ คุณอาจได้เห็นสัตว์กินพืชคอยาวคล้ายยีราฟ แต่มีขนาดที่ใหญ่กว่ามากอย่างมาเมนชีซอรัส หรือมนุษย์อาจฝึกแรปเตอร์ให้เป็นสัตว์นักล่าแบบสุนัขบางสายพันธุ์ในปัจจุบัน ไดโนเสาร์อาจวิวัฒนาการให้มีขนาดตัวที่เล็กลง เพื่อปรับตัวให้อยู่รอดในโลกปัจจุบัน ไดโนเสาร์ขนาดเล็กบางสายพันธุ์อาจกลายเป็นเพื่อนสัตว์เลี้ยงของมนุษย์ ในขณะที่ไดโนเสาร์กินเนื้อขนาดใหญ่อย่าง ที เร็กซ์ อาจถูกเลี้ยงไว้ในเขตอนุรักษ์สัตว์อย่างจูราสสิกพาร์คแบบในหนังฮอลลีวูด ซึ่งเราสามารถเข้าไปเยี่ยมชมพวกเขาได้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกหนึ่งวินาทีบนโลกใบนี้ ในทุกหนึ่งวินาทีมีเด็กทารกถือกำเนิดขึ้น สี่ คน และมีคนจากโลกใบนี้ไป สอง คน ผู้คนอัปโหลดรูปกว่า หนึ่งแสน รูปไปยัง ไอ จี และมีการส่งอีเมลกว่า สองจุดห้า ล้านฉบับ ในเวลา สิบ วินาที ได้เกิดฟ้าผ่าขึ้นกว่า หนึ่งพัน ครั้งทั่วโลก และปล่อยพลังงานที่เพียงพอในการชาร์จแบตโทรศัพท์ของคุณได้เป็นเวลากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ปี และใน ยี่สิบ วินาทีที่คุณดูวิดีโอนี้ โลกได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์มากพอที่จะชาร์จโทรศัพท์ของคุณได้เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ล้านปี ป่าและต้นไม้พื้นที่เท่า ยี่สิบห้า สนามฟุตบอล ถูกตัดโค่นจากการตัดไม้ทำลายป่า น้ำแข็ง สองหมื่นสี่พัน ตันละลายจากพื้นผิวโลก และน้ำจำนวน สิบหก ล้านตันระเหยออกจากพื้นผิวโลก มีการรับประทานพิซซ่าจำนวน สามร้อยห้าสิบ ชิ้น และเมื่อคุณดูคลิปนี้จบ เจฟ เบซอส เจ้าของเว็บไซต์ Amazon ทำเงินได้มากกว่า สามล้านห้าแสน บาท